นี่ครับผมยำข้าวปุ้นโอ้ย เข้ากันแล้วเข้ากันดีปะยัง สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่องโจ้คำโป่ม Channel คือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้ยำข้าวปุ้นครับพี่น้องแต่ว่าสิบ่ได้กินสู่เบิ่งเด้อครับเด้อ เอาเครื่องปรุงเฮามีหยังเนาะอันดับแรกก็ ปลาแดกครับน้ำปลาแดกใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง นั่นแหละครับผมโอ้ย อ่าครับผมปลาแดกที่เป็นปลาแดกบ่มีสปอนเซอร์เด้อครับเด้อ <laughs> อ่าต่อไปครับผม ก็จะเป็นน้ำตาลครับผม ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลาย นั่นแหละครับโอ้เบิ่งส่งเพิ่นสิมักหวานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ต่อไปพริกป่นครับพี่น้อง นี่แหละครับยำข้าวปุ้นเฮ็ดกินดูครับผมแต่บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเลย นี่ครับผมมักเผ็ดก็ใส่หลายแดงจึ่งครึ่งเลยแล้วว่าต่อไป อุปกรณ์อิหยังเครื่องครัวอิหยังมีก็เบิ่งเอาครับผม ผงชูรสครับผมต่อไป นั่นแหละครับ โอ้ยใส่หลายแซ่บหลาย บาดนี้ครับผมให้มันหอมจักหน้อย เป็นข้าวคั่วครับโอ้เสียงรถนี่ก็ได้ ปั๊บ ข้าวคั่วครับโอ้ยหอมปานหยัง นี่ครับผมคนครับผมบัดนี้ ใส่เวลาคนแล้ว คนให้มันเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละครับ บาดนี้ก็สิใส่เคียงเนาะครับเนาะก็สิมีหอมซอย เนาะพี่น้องหอมซอยแล้วก็บักพริกซอยแล้วก็ชุดหอมซอยแล้วก็บักถั่วเนาะครับผม บักนาวแล้วก็ ปลาทูครับผม ปลาทูกับปลาทูทอดเนาะครับเนาะปลาทูทอดก็เอามาบีเป็นชิ้นๆนี่แหละครับผมใส่ลงไปโอ้ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้โหนะ ต่อไปก็เป็นบักนาวพี่น้อง เบิ่งครับผม บาดนี้ครับพระเอกของเฮามาแล้ว ข้าวปุ้นครับผม นั่นแหละครับผมโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปครับ หยวดลงไปข้าวปุ้น เอาตามปริมาณตามใจชอบครับพี่น้องบาดนี้ก็สิคนครับบาดนี้ เบิ่งเอาครับผม นะครับอู้ นี่แหละครับยำข้าวปุ้นครับผมเฮ็ดกินเองได้ครับง่ายๆครับผม ครับ นี่ครับผม ของแท้ครับกันมักเครื่องแขนแขนก็ใส่หลายๆ โอ้ นี่ครับผมยำข้าวปุ้นโอ้ย เข้ากันแล้วเข้ากันดีปะยัง เอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดไปส่งเขาเจ้าครับผม บ่ได้กินเอง เฮ็ดไปส่งลูกค้าเนาะครับเนาะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็บ่ให้เห็นหน้าเห็นหนวดดอก เพราะว่าแขวท่านสี <laughs> ยำข้าวปุ้นเนาะครับเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ ไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับผมอันนี้สูตรโจ้คำโป่มเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับผมสวัสดีครับ